สวัสดีค่ะ เรื่องราวที่จะมาเล่าในวันนี้เนี่ย ตัวจินนี่เองรับเรื่องแล้วยังรู้สึกเศร้าแทนนะคะ คือพี่แกเนี่ยอายุใกล้จะหกสิบแล้วนะคะ อีกปีสองปีอะหกสิบนะคะ ยังโดนหลอก แต่เคสของพี่แกเนี่ย เท่าที่จินนี่คุยกับพี่เขานะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ยังใช้มือถืออะไรไม่ค่อยคล่องด้วยซ้ำไป พิมพ์มาผิดผิดถูกถูกนะคะ และไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะคะ จากที่จับประเด็นได้เนี่ย พี่แกมาขอความช่วยเหลือนะคะ แจ้งมาว่ารู้จักกับฝรั่งทาง Facebook นะ ก็คือ Facebook พวกเราปกติที่เราเห็นกันนี่แหละ จะมีรูปโปรไฟล์ผู้ชายหล่อๆ แอดเข้ามาขอเป็นเพื่อนนะคะ แล้วพี่แกก็หลงรักคนในรูปแล้วนะคะ คุยแบบประมาณว่าฝรั่งก็จะพูดประมาณว่าขัดสนอะไรก็บอกนะฮะ เดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาช่วยเหลือนะ แล้วตอนนี้เนี่ยโอนเงินมาให้แล้ว แล้วก็ส่งใบเสร็จให้พี่เขาดูนะคะ แต่ติดปัญหากำลังให้ทนายเนี่ยคุยกับธนาคารอยู่ และกำลังจะคุยกับพี่เขาด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้พี่เขาโอนเงินไปบัญชีคนไทยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะ ฟังดูแล้วเหมือนไม่เยอะนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะ แต่รู้ไหมคะว่าเพราะอะไรจินนี่ถึงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับเคสนี้นะคะ ถึงแม้ว่ายอดเงินมันไม่สูง ทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่าพี่เขาบอกจินนี่ว่าเขาเป็นชาวนานะคะ ทั้งตัวเขานะคะ ทรัพย์สินทั้งหมดของเขาก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เขาโอนไปให้สแกมเมอร์หมดเลยค่ะ โอนเข้าบัญชีคนไทยด้วยนะคะ จินนี่ก็ไม่ไม่รู้ว่าเขาไปโอนท่าไหนเนาะ สรุปแล้วคือโอนไปแล้วละ หนึ่งหมื่น นะคะ แล้วยังตั้งความหวังว่าสแกมเมอร์จะโอนเงินมาให้ตามใบเสร็จที่เขาส่งมานะ ใบเสร็จอันนั้นน่ะเหมือนจะสองล้านกว่าล้านดอลลาร์นะคะ ประมาณนี้นะ พอดีมันมองไม่ชัดเท่าที่ฟังเขาพูดมานะคะ ก็ที่อยากจะเตือนก็คือมันจะเจอกันทุกเพศทุกวัยนะคะ โดยเฉพาะสังคมออนไลน์ทุกวันนี้นะคะ ทุกคนมีโอกาสเจอหมดนะคะ และเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนนะคะ มันมีเคสเยอะมากนะคะ คนนี้ก็จะเป็นเคสที่แบบหลอกแบบดูออกง่ายมากนะ แต่ก็ยังโดน เนื่องจากว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดนะ เขาอาจจะไม่ได้คุยกับใครนะ แล้วจิตใจของคนต่างจังหวัด ทุกคนก็ต้องรู้นะคะว่า innocent นะคะ เขาจะไม่ค่อยมีพิษมีภัยนะคะ และคิดว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครมาทำร้ายเขาอย่างนั้นนะคะ คือจินนี่ไม่อยากจะให้คนที่ฟังเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมาตัดสินว่าเขา โง่เขาโลภมากหรือว่ายังไงคือบางคนคือเราต้องเข้าใจนะคะคือพื้นฐานของคนเราคือคุณต้องจิตใจดีคุณไม่ได้ เกิดมาเพื่อมาหลอกคนนะคะ วันนี้เนี่ยผู้เสียหายที่โดนหลอกไม่ได้แปลว่าเขาโง่หรือว่าอะไรคือเขาเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ระวังตัวเท่านั้นเองนะ แล้วคนที่มาหลอกเขาเนี่ยจิตใจของคุณทำด้วยอะไรนะ คุณไม่คิดหรือว่าเขาหมดตัวนะคะอย่างพี่คนนี้ที่มาเล่าให้จินนี่ฟังคือทุกวันนี้นอนอยู่วัดนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินกินข้าวเขาร้องไห้ทุกคืนน่ะ เพราะมันเป็นเงินทั้งหมดของเขานะคะ จินนี่ก็ถ้าเผื่อสแกมเมอร์ได้ยินนะคะเพราะว่าคุณก็คนไทยนี่แหละนะคะเท่าที่จินนี่ทุกเคสที่ที่ถามเข้ามาเนี่ยโอนให้บัญชีคนไทยหมดนะแล้วก็มีเคสหนึ่งที่เรากำลังแจ้งความอยู่เนี่ยตำรวจเขาตามตัวเจอแล้วล่ะนะเป็นคนไทยอะค่ะ แล้วยังมาขอร้องว่าอย่าให้พ่อแม่รู้นะคะ คือ คนพวกนี้น่ะคุณจิตใจของคุณเนี่ย จินนี่ไม่รู้ว่าคุณนอนหลับได้ยังไงทุกคืนนะคะที่ไปหลอกชาวบ้านเขาเอาเงินเขามาหมดตัวอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ฝากดูแลหรือว่าคุยกับคนในบ้านด้วยนะคะคือสมัยนี้ทั้งเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นผู้ชายผู้หญิงเจอหมดนะคะ เทคนิคง่ายๆแค่บอกเขาว่า ห้ามโอนเงินก็พอนะจะคุยยังไงคุยไปเหอะคุยไปสี่วันห้าห้าวันไม่เป็นไรคุยไปแต่ห้ามโอนเงินนะหลายคนโดนเพราะว่าโอนเงินไปโอเคโอเคนะจ๊ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ